ก็ก็สวัสดีคนนี้ครับผมวันนี้อยู่ผมช่องของอ่า DooD_GAME กับเกมเอ่อวันนี้มาแปลกมากนะครับกับเกม Genshin Impact นะฮะโอ้โหเป็นไงวันนี้มาแปลกมากเลยฮะวันนี้เราเข้ามาเพราะว่าวันนี้มันอัปเดตตัวละครใหม่เข้ามานะครับนั่นก็คือตัวละครที่มีชื่อว่า Flins นะฮะโอ้โห
ฟ้าในวันนี้สุดเธอนั้นเงียบเหงา
เป็นไงตัวสุดเท่สุดตึงสุดไร้กาจนะครับใช้หอกเป็นอาวุธนะฮะเขาใช้หอกเป็นอาวุธเลยเหรออือหือ มาพร้อมกับเจหลานนะครับบอกเลยว่า Flins นี่เป็นตัวละคร สายฟ้าจันทานะฮะโอ้โหเป็นเป็นรูปแบบเป็นเป็นรูปแบบอะเป็นรูปแบบการโจมตีแบบใหม่นะฮะ damage แบบใหม่นั่นเองนะโอ้โห บอกเลยตัวมันนี้น่าสุ่มมากนะฮะเราต้องทดสอบเล่นแล้วว่า ตัวมันเป็นจังไดนะฮะ เฮ้ยเขาเป็นตัวละครฟิล์มตัวละครท่าสายโจมตีท่าสายฟ้าที่สามารถทำให้ตัวละครในทีมปฏิกิริยาจันทราได้ฮะชาจันทรา ซึ่งสามารถสร้างเมฆสายฟ้าฮะ แม่งมีเมฆด้วยเหรอวะไอ้น็อตน้ำน้ำมันจะมีเมฆออกมาเหรอวะ โอ้ อะไรวะเนี่ย ไม่ไม่อ่านไม่อ่าน <laughs> เฮ้ยอันติเท่มันต้องลองเล่นแล้วมันไม่อ่านละขี้เกียจจัดอันเยอะเกินละ ไหนดูความเท่ของไอ้ Flins หน่อยดิ เขามีตัวอะไรให้เราจำบ้างเนี่ยโอซูเคิร์ตซินชิลแล้วก็ อินิฟ้านะฮะโอ้โห สุดยอดตึงเลยตัวละคร รวมมอนนะครับแล้วก็แปะน้ำแล้วก็อินิฟ้าตี
となってください。
คอมโบคอมโบคอมจอยนะครับต้องกดติคือท่าตี
目を閉じ
จะมีเท่าไหร่จันทามีท่าจันทาสี่หมื่นครับสี่หมื่นโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอติเลยโอ้สุดเท่
眠りへようこそ。
สุดเท่สุดเท่ แม่งตัวไปเอ้า ขออีกสักรอบได้ไหม มันเป็นเดี๋ยวต้องลองเล่นตัวมันตัวเดียวก็ได้ แต่มันสร้างเมฆยังไงอยากรู้อ่ะ อ่ะมีน้ำอ่ะน้ำก่อน แล้วก็เฮ้ยไม่ใช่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  อ่ะเอาเอาติเลย
夜分に
ไหนเมฆอุ้ยเมฆนี่ไงเมฆโอ้เมฆของจริงอ่ะเมฆของจริงเลยไม่โม้เออน้ำ ก็อีดิฟ้า
防衛モード起動。
โอ้ตัวไม่ขี้โกงมากเลยเซตนี้
交渉は
โหโหโหขี้โกงมากนะฮะโอ้ ว้าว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 โอ้ว้าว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 
お静かに。
ตุ้ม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 อติสุดเท่อ้าว
暗闇は怖いですか？
อติสุดเท่วู้หน้ากากโจ๊กเกอร์ผมแม่ง
足元を救われます。
โกโจซาโตรุ
Five minutes later.
ตัวมันแบบว่ามันมากเลยนะฮะไอ้ Flins นะฮะจาก Nod Krai หรือหนองคายนั่นเองนะมาจากไทยเลยตัวละครจากประเทศไทยมาเราจะสุ่มไอ้ Flins กัน จะสุ่ม Flins กันนะฮะนี่ดูเลยสุ่ม Flins บอกเลยว่าได้แน่นอนครับสุ่ม Flins นะฮะเราจะสุ่ม Flins นะฮะไปแล้วสุ่มไอ้ Flins จัดไปฮะ ชิบหายแล้ว เรือชิบหายแล้ว เออ รีบมาแล้ว เฮ้ยชิบหายแล้วไอ้ชิบหายแล้วเรือชิบหายแล้ว ไอ้ได้ Flins มาแล้ว ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเอ้ยถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง DooD_GAME ด้วยนะครับไอ้เอ้ย ได้เยี่ยร้านเฉยเลย ทำวันนี้เอ่อ DooD_GAME ก็ขอตัวลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบายครับ